ส่วนที่จังหวัดระยองปล่อยขบวนรถขนส่งสิ่งของอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาและผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือค่ะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภาคเอกชนนะคะก็ได้ร่วมปล่อยแถวขบวนรถขนส่งสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่ประชาชนชาวจังหวัดระยองได้ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชารวมไปถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือครั้งที่1โดยสิ่งของจำเป็นหลายรายการรวมทั้งเงินจำนวน 51,000 บาทซึ่งขบวนรถขนส่งสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคดังกล่าวจะนำไปมอบให้พี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้วซึ่งมีพี่น้องประชาชนผู้อพยพเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว 14 แห่งจำนวน 6,800 คน นางสาวทิติพันธ์เพชรตระกูลรองนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่จุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยบริเวณหน้าวัดชัยมงคลพระอารามหลวงพัทยาใต้และชายหาดหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมร่วมลำเลียงสิ่งของอุปโภคบริโภคส่งต่อให้มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคเหนือและศูนย์อพยพตามแนวชายแดนจากสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาซึ่งเมืองพัทยาจัดตั้งจุดรับบริจาค 4 แห่งได้แก่ริมชายหาดพัทยาตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาหน้าวัดชัยมงคลพระอารามหลวงพัทยาใต้และมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาและศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 พัทยาสิ่งของที่รับบริจาคได้แก่เงินสดข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคผ้าอนามัยแปรงสีฟันยาสีฟันและน้ำดื่มนะคะโดยงดรับเสื้อผ้าสำหรับน้ำดื่มจำนวนมากขอความร่วมมือนำไปบริจาคที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง นายสมบูรณ์แซ่โกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านอ่างเสือดำพร้อมผู้นำและชาวบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้คณะครูได้ปิดถนนใจกลางหมู่บ้านเพื่อแสดงออกถึงความรักชาติไทยในสภาวะสถานการณ์การสู้รบไทยกัมพูชาโดยการพร้อมใจใส่เสื้อเหลืองชูธงชาตินะคะในแบบปิดหมู่บ้านทุกครัวเรือนมาร่วมรวมพลังกิจกรรมดีๆเพื่อจะสื่อตรงไปให้โลกรู้ว่าบ้านอ่างเสือดำถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีหัวใจรักหวงแหนแผ่นดินไทยโดยที่จะนำร้องเพลงชาติชักธงสู่ยอดเสานะคะโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อนุรักษ์จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในดังกึกก้องค่ะพร้อมกับตะโกนเปล่งเสียงทรงพลังทั้งหมู่บ้านว่าเรารักประเทศไทย